ขณะนี้ค่ะหน่วยทหารของกองทัพบกยังคงให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องนะคะโดยทางมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะได้มอบหมายให้โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชจัดกำลังพลชุดเสนารักษ์เดินเท้าร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่ประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยค่ะ ซึ่งได้มีการจัดตั้งจุดให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยมีประชาชนมารับบริการทั้งหมด 30 รายนะคะ ตลอดจนจัดชุดแพทย์เดินเท้าเข้าตรวจผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในสภาพที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษและไม่สามารถเดินทางไปยังสถานบริการได้เองในพื้นที่ทั้งหมด 5 รายค่ะ โดยมีการจัดการบริการเยี่ยมบ้านและจ่ายยาให้เพียงพอจนกว่าจะพ้นสถานการณ์วิกฤตพร้อมทั้งได้มอบยาสามัญประจำบ้านและให้การดูแลประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ